เยอะ ก็แกจะชินกับการนอน นอนให้ขึ้น
ให้มันนอนทำยังไงเดี๋ยวโตถึง
ต้องให้นอนแล้วเนาะลุง
อ๋ออ๋อ
ตัวสูง ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณลุง สวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้พามา ทักทาย พระชมคิด
ถ่ายทำไม
คิดถึง จะไปทางไหนนี่
จะเอาไปล่ามจะเอาไปล่าม
อ๋อจะเอาไปร่าม
เอาให้มันไปอยู่ร่มก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้มันร้อนตอนกลางวันมามันร้อน จัด ดูฟังมาเป็นเลย โอ้โห
คุณลุงจะพาไปร่ามนะครับนี่ เป็นไรลุงท้องเสียบ่
เสียต้อง
อืม
เมื่อวานยังไหลอยู่วันนี้ไม่ไหลแล้ว
อ๋อหายแล้วบ่
หายแล้ว
เกือบจะหายแล้ว
เกือบแล้ว เดี๋ยวขี้มันยังดำอยู่
เหม็นไหมยังเหม็นอยู่
แต่วันนี้ไม่ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่
อืม
โอ้โห
ก็วันนี้เราจะตามไปดูว่า พี่สมคิดไปร่ามอยู่ที่ไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นช้างที่มี รูปร่าง งาสวยเหมือนกันนะครับนี่งาออกสวยเลยนะครับ
วันนี้น้ำไม่ออกไม่ได้ล้างเลย
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลไฟสว่าง ถ้าเลือกเยอะ ถ้าเยอะ
แต่ก็ดูอ้วนเหมือนกันนะครับนี่ มาดูว่าคุณลุงจะมีวิธีขึ้นยังไงนะครับ ก็แกจะชินกับการนอน นอนให้ขึ้น
ให้มันนอนทำยังไงจะโตถึง
ต้องให้นอนแล้วเนาะลุง
โอ้โห
ตัวสูง
มัน จะจะนึกอยู่ เจาะ เจาะมัน
กี่วันแล้วท้องเสียกี่วันแล้ว
เออสามวัน
ฮะ
สามวัน
สามวัน
ไปตัดไม้ยุกให้กิน
ได้กินไม้แล้วบอก
จะจะนึกเลย
ก็ลดอยู่นิดนึงนะครับไม่เยอะหรอกลดนิดนึง โอ้สูงเหมือนกันนะลุงเนาะ สูงเหมือนกันได้นี่เนาะ
อืม
ได้อยู่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบครับได้อยู่นะครับ
นี่อะไร ก็ตั้งที่เขาพูดถึง
สองเมตรเจ็ดสิบได้อยู่นะครับนี่ ดูดูแล้วนะมีสูงเหมือนกันนะครับพลายสมคิดนี่ นึกว่าเตี้ยๆ ดูเพลินๆคิดว่าจะไม่สูงแต่ดูนี่ใกล้ๆแล้วนี่สูงเหมือนกันนะครับสูงมากเลย สูง ตัวก็ตัวยาว ตัวยาวงาสวย ฝั่งนี้ทำไมยาวเถอะเออเนาะ ครับ งาออก งาออกเร็วเหมือนกันเลยเนาะเออ ไขว้กันแรงแล้วนี่ ไม่น่าเขาดูเงาเงาเนาะ ไม่คิดว่าท้องเสีย นะครับ
มันก็เสีย
ท้องเสียท้องเสีย
ตรงนี้ก็หน้าไม่เงาแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
ที่เป็นก้อนแล้ว
ตามไปดูว่าพี่สมคิด ร่ามอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
โอ้ไม่กินกล้วยบ่ลุง
ว่า
ฮะ
มันเป็นโมกที่มันเนาะ
โอ้ดีเถอะ ถ้าช้างบางเชือกนี้เขาจะเอามือซาวแล้วนะครับนี่
ไปกัน อันนี้ แต่มาที่เจอมาบุกัน
<laughs>
มาถึงว่าตอนนี้จับเจ็บ
โอ้พระสมคิดนี่ไม่มี ไม่มีแวะข้างทางเลยนะครับเดินตรงอย่างเดียวเลย ครับ เดี๋ยวพาพี่ดูว่า
มีน้ำกินเลย
ตรงนี้ก็อีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็อยู่แถวนี้อุดมสมบูรณ์ มากเลย
ว่าแล้ว เออว่า ก็คือ ป่วยว่าพอมาปั๊มปั๊มปั๊มเลยตรงนี้เจ้าอยู่ป่วยแล้ว เอาปูที่หน้าเอาปูที่ไหน ไปเพื่อป่วยอะไรที่หนอ
โอ้โห
ไปเพื่อป่วยดูหน่อยอ่ะดูปัด ไปจะมอบปูหมด เออ
นี่ครับ
จะมาว่าปูไปไหนกัน อ๋อ ตบตาปานกบัว นี่เอามา เอามาพักที่โลกนี้มันสบาย รู้จักไหม
นี่ครับ ที่อยู่ ที่อยู่ตอนกลางวัน นี่ที่อยู่ตอนกลางวันของ พี่พลายสมคิดนะครับ
อ๋อ
ก็ลุงแกเอามาไว้ตรงโอ้ร่มร่มมากเลยตรงนี้ร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่นนะครับ เออ
ลมทั้งวัน
ทั้งวัน
นอนลง เยอะ
นี่ครับวิธีลงของลุง
เยอะ เยอะไปส่งเสียง เลย มาเดาะนี่เนี่ยมันแหละ
น้ำไม่ไหลเนาะ
บุ้ง บอกหมด
โง่ไม่น่าดูตัว ดูหน้าตาเขา ไม่ค่อย สดชื่นเท่าไหร่ นะลุง หน้าตาของแกไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ไม่ไม่คิดแกท้องเสียนะครับ
น้ำตาคนไหลด้วย
น้ำตาไหลด้วย ครับ ก็วันนี้
มีไปตัดไม้มากิน ก่อน
ก็เอาความหล่อของพี่พลายสมคิดมาฝากนะครับ หายจากอาการท้องเสียไวๆนะครับพี่สมคิด หายไวๆ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ